รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
งานทำบุญพิธีบวงสรวงใหญ่บริษัท พี เอ็น เค Global จำกัด ครบรอบ เจ็ด ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด วันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ้าวสวัสดีครับ ผมบดินทร์ดุกนะครับ แล้วก็ พิธีกรคู่ขวัญของผมนะครับ ดรรัชนีมหานิยมนะครับ แต่วันนี้เธอไม่ได้มาเปิดรายการด้วย เพราะว่าไปทำหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่กับหมวกอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นประธานบริษัทนะครับของ พี เอ็น เค Global นะครับ วันนี้มีพิธีบวงสรวงใหญ่เลย แล้วก็เราได้นิมนต์หลวงพี่น้ำฝนมานะครับ เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมนะครับ จากนครปฐม มีพี่น้องสมาชิกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีการออกโรงทานด้วยนะครับ ก็มีของกินเยอะมาก เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้พิธีบวงสรวงใหญ่แล้วนะครับ ก็จะมีการอัญเชิญเทวดานะครับ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน และ สิบสี่ ชั้นบาดาลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปร่วมพิธีกันเลยดีกว่านะครับ
ขอเชิญชวนชาวพุทธหยุดทำชั่ว
ประพฤติตัวถือศีลห้าอย่าลืมลง
เพื่อชีวิตจากสุขสันต์และมั่นคง
ด้วยดำรงความดีไว้ไม่เสื่อมคลาย
ความดีไว้ไม่เสื่อมคลาย ข้อที่หนึ่งของศีลห้าเว้นฆ่าสัตว์
ปฏิบัติเธอจะดีมีความหมาย
บังเกิดความงามสดใสทั้งใจกาย
เพราะเวียนว่ายในขอบเขตความเมตตา
ก็ขอเจริญพรท่านดอกเตอร์รัชนีมหานิยม แล้วก็ผู้ที่ร่วมพิธีทุกท่าน ปีนี้ก็ครบรอบเจ็ดปีหนึ่งปีก็เจอกันหนึ่งครั้ง ในการที่เราจะอธิษฐาน ปฏิบัติบูชาต่อเทพพยดาเจ้า และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ด้วยความเคารพศรัทธา ของท่านด็อกเตอร์รัชนีมหานิยม รวมถึงคณะผู้บริหาร บริษัท พี เอ็น เค Global จำกัด
ผิดผิดประเภท
ดับกิเลสในกามไม่งามคำ
ทั้งลูกเขาเมียใครไม่น้อมนำ
ยึดถ้อยคำพุทธองค์ทรงตักเตือน
ข้อที่สี่เว้นมุสายามปราศัย
พูดทุกสิ่งต้องจริงใจไม่เลือนเปื้อน
ถ้อยไพเราะสนอหูไม่รู้เลือน
เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ
ข้อที่ห้าเว้นเครื่องดองของเสพติด
เพื่อชีวิตอนาคตอันสดใส
ไม่แตะต้องทุกชนิดห่างพิษภัย
แนะนำให้เห็นโทษทันการมึนเมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อภวัตนะสุตตังภูตมังคลัง
ปริตังพะนัน โต
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ครับและหลังจากพิธีพราหมณ์และพิธีสงฆ์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังวิสัยทัศน์นะครับ และเรื่องราวดีๆของบริษัท พี เอ็น เค Global ที่ผ่านมา เจ็ด ปีว่ามีอะไรบ้างนะครับ
พีเคสวัสดีครับ
ค่ะพี่เคสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ทำบุญนะท่านประธานใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห พี่น้องสมาชิกเราคับคั่งจริงๆ บรรยากาศในงานนี่รู้สึกว่าน่าจะอิ่มบุญกันเต็มที่
โอ้โห ค่ะ
อิ่มเลย
ใช่
นะ
ข้าว
ค่ะ
วันนี้
ไม่ต้องกินเลยครับวันนี้
พระเดชพระคุณหลวงพี่น้ำฝนนะมาเป็นประธานสงฆ์ให้กับพวกเรานะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาจัดงานบวงสรวงในช่วงเช้าท่านประธานใหญ่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นพิธีที่ใหญ่มากๆนะคะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เราบวงสรวงเทพเทวดาเลยนะคะที่ประจำบริษัทของเราในพิธีสงฆ์อีกนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็มีพระผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ก็มา
เยอะมาก
หลวงพี่น้ำฝนก็เป็นประธานสงฆ์
ๆต้องต้องเรียกว่าเยอะขึ้นทุกปี
ใช่ค่ะ
<laughs> ตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่สองนะอาจารย์น้ำมนต์นะ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
ปีสามปีสี่ปีนี้ปีที่เจ็ด
เจ็ดแล้ว
ปี เจ็ดคือครบรอบปีที่เจ็ดกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่แปดค่ะ
ครับผม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในปีนี้เนี่ยเราอย่างที่เราเห็นภาพไปเมื่อช่วงเช้าเนี่ยพวกเราเองเป็นเจ้าภาพในงานเนี่ยรู้สึกแบบปลื้ม
ค่ะ ปลื้มใจ
ครับปลื้มปิติเลย
ปิติ
ปลื้ม
ครับ
ปลื้ม
ใจ
วันนี้ครับ
ปิติ
แล้วก็โรงทานเยอะแยะคับคั่งมากมาย
นะครับ
ขอขอบคุณพี่น้อง พี เอ็น เค ทุกท่านจริงๆ
เขา
ครับ
นะคะ
มาร่วมกันเอง
ที่เอาแบบโอ้โหโรงทานแบบคับคั่งมาก
มีทั้ง
ใช่ครับ
วันนี้
อาหารหวานคาวไอศครีม
ทาน ใช
ผลไม้
ผ่ลไม้ครบ
ผลไม้
อ่า
เลยนะฮะ
เยอะแยะมากมายเลย
ครบเลย
ต้องขอขอบคุณจริงๆเนาะค่ะ
ตอนที่เราบวงสรวงกันนะตอนทุกครั้งเลยนะที่เราไปจุดธูป
ใช่ ค่ะ
จุดเทียน
ค่ะ
นะโปรยดอกไม้ควันธูปควันเทียนมันหมุนอยู่บริเวณนั้นนะ
ใช่
พี่น้องเมียนมาอีก
ใช่ครับ
พี่น้องเมียนมาตอนนี้เนี่ย พี เอ็น เค เมียนมาของเราก็เริ่มเติบโตนะ
อ่าใช่
ครับ
พูดถึงไม่ได้เลยนะเออ
แล้วก็เห็นว่าเอาเอาขนมจีนน้ำยามา
ห้องจะไม่มีพอแล้ว
ใช่เป็นเป็นอาหารที่ชาวเมียนมาเขาทำ
พี่น้องเมียนมา ค่ะ อ่า
นะเขาก็ร่วมไม้ร่วมมือกันมาโอ้โหเขาแต่งชุดเมียนมาสวยเลย
ค่ะ และ
ครับ
หลายๆท่านเลยนะคะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ ในวันนี้
ใช่ครับ แล้วช่วงเช้าเราจบ
ค่ะ
ช่วงบ่ายเรายังไม่จบ
ใช
ใช่
<laughs> เพ่ราะวันนี้เนี่ยเราต้อนรับพี่น้องเราเยอะมากๆเลยนะครับช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษสนุกกัน
ใช่ค่ะ ใช
นะครับนอ่กเหนือจากการให้ความรู้ให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบริษัท พี เอ็น เค แล้วเนี่ยในช่วงท้ายเรายังมีการร่วมสนุกลุ้นรางวัล
โอ้โหอย่างมิกเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ขวด
โอ้โห
โอ้โ
แน่นอน
สองโหล
ห
ใช่ค่ะ ยี่สิบสี่ ขวดแน่นอน
ขวดละสองพัน
นะและยัง
นะคะ
ห้า
อื่นอีกเยอะแยะมากมายเลย
ใช่แล้วก็โรงงานเนี่ยก็ส่งมาทุ่มทุน
มาร่วมกัน
เยอะมาร่วมกันนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเคนยากุก็ดี ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ซี เอ็ม เอช ก็ดี
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาในวันนี้
สนับสนุนร่วมกัน
เราต้องขอขอบพระคุณ
ใช่ขอบคุณ
อ่า
ด้วยนะ
นะ
ใช่
ขอบพระคุณ
คะที่เอา
ครับ
นะครับสปอนเซอร์รายใหญ่ครับผม
มาจับรางวัลในวันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครมาร่วมงานเช้าอิ่มบุญกลาง
ครับ
ค่ะ
วันอิ่มท้อง
กลาง
ค่ะ
เย็นอิ่มจังอิ่มโชค
เย็นอีก อ่
ใช่ค่ะ
มาเลย
ก็มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับเมื่อเช้านี้เราเกริ่นถึงพี่น้องเมียนมาไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เร็วๆนี้
ครับ
เรากำลังจะมีสาขาใหม่ที่
มหาชัยนะครับ
มหาชัย
ค่ะใช่
ผม
อ่าท่านประธาน
ค่ะ
ใกล้ชิดเลย
ท่านประธานใหญ่ไปดูสถานที่มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะตกแต่งให้เป็นสาขาต้องบอกว่าแห่งที่สองนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะแห่งแรกเนี่ยเรามีแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึง
ครับ
ค่ะ
นะแห่งที่สองอยู่ที่มหาชัยนะครับก็จะตกแต่งให้สวยงามแล้วก็พร้อมรองรับพี่น้องนักธุรกิจทั้งพี่น้องเมียนมาพี่น้องไทยพี่น้อง
ค่ะ
เอ ซี ทุกคนสามารถเข้าไปได้หมดเลยสาขาที่หนึ่งขอย้อนกลับไปนิดนึง
ค่ะ
เมื่อกี้เราได้ผลไม้มาจากที่ไหนนะครับ
ภาคตะวันออกจันทบุรี
จันทบุรีพระดตราดนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นเองเรากำลังจะมีสาขาของ
พี่น้องจัง
พี เอ็น เค ที่จังหวัดจันทบุรีนั่นก็คือการเติบโตของ พี เอ็น เค ของเราท่านประธานใหญ่ดร.รัชนีมหานิยมก็มีปณิธานที่อยากจะขยายงานขยายโอกาสขยายอาชีพให้กับนักธุรกิจทั่วความจริงทั่วประเทศเนาะ
ค่ะ
ครับ
เตรียมตัวที่จะเปิดสาขาแรกที่จันทบุรีแล้วก็สาขาที่สองที่มหาชัย
ค่ะ ค่ะ
มหาชัย
ระยะเวลาเจ็ดปีเนาะท่านประธานใหญ่
ใช่
เราก็เริ่มต้นจากการเป็นไข่ลูกเล็กๆ
เมล็ดเพิ่งเริ่มปลูกนะฮะ
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเป็นไข่นะก็ค่อยๆฟักไข่นะ
ใช่
พี เอ็น เค ของเรานะครับ
ใช่ค่ะเจ็ด
ก็เริ่มต้นจากพี่น้องสมาชิกไม่
หลักสิบ
ก็
กี่ท่านเลย
ใช
หลักสิบคนห่ ลักสิบคน
ก็มากันเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วก็จนเราแบบเติบโตกันขึ้นมา
ภาพเก่าๆเราเนาะท่านประธานเนาะที่เราพาไปเที่ยว
ใช่พาเขาไปเที่ยวก็คือมาเลเซีย
ครับ
แล้วก็เกาหลี เวียดนาม
ครับสปปลาว
ประเทศสปปลาวนะคะ
ใช่ ก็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 เป็นการสร้างประสบการณ์ชีวิตที่ดีมาก่ให้กับพี่
ใช
อืม
น้องสมาชิกของเรา
หลังจากที่เราเจอโควิดมา
ครับ
ค่ะ
ช่วงโควิดเราเดินทางต่างประเทศไม่ได้เลย
ใช
อ่า
ก็เล่ยท่านประธานก็เลยออกนโยบายท่องเที่ยวในประเทศไทย
อ่
ใช
ตามนโยบายอะไร
า
่โครงการของเราก็คือไทยเที่ยวไทย
ครับ
ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยไปกับพี
ไปกับพีเอ็น
เอ็นเค
เค
แหม
นะคะ
นะครับ
สโลแกนนี้มันจำแม่นแล้วนะ <laughs>
ใช่ แล้วเราก็พาคนไปเที่ยว
ใช่ผมว่ามันเป็นนโยบายที่ดีมากเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ช่วงที่ชัตดาวน์อ่ะทุกธุรกิจมันฟุบไปหมด
ครับ
ค่ะ
พี เอ็น เค เรายังตั้งตัวอยู่ได้ไม่รู้ว่าด้วยอะไร
เราไม่เอาเงินออกต่างประเทศ เราเอาเงินเข้า
<laughs>
มาฟื้นฟู
ประเทศไทยเราเกาะช้างนี่ก็
อ่าเกาะช้าง
อ่า
ไป สามสี่ร้อยชีวิตเลย
ใช่
ครับ
จากที่เขาเงียบๆเนี่ยช่วงนั้นน่ะนะ
ค่ะ
ครับ
มีคนมาต้อนรับเราเยอะมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ใช่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มันเงียบไปหมดเลยนะมันก็เป็นการฟื้นฟูท่องเที่ยว
ใช่เขาแบบดีมากเลย เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดอ่า
นะคะเกาะเสม็ด
จันทบุรีด้วยไปไหน
จันทบุรีก็ไปที่
เหมา
เหมาเลยเขาปิดเลย
ค่ะ
เหมารัตนบุรีซึ่งใหญ่
ปิดรีสอร์ท
ค่ะ
มากๆนะจุคนได้สี่ห้าร้อยคนนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้ววันนั้นเราก็ไปเหมาปูเหมากุ้งเหมาโรง่แรมเหมาที่พักเขาหมดเลยจนเขาเอ๊ะ
ใช
พี เอ็น เค คืออะไร
อ่
คืออะไร
จนกระทั่งเขาได้เข้ามาทำความรู้จัก
า เข้ามา
พี เอ็น เค
ใช
ครับ
่
ได้เข้ามาใช้เพราะว่าท่านทำเกษตรด้วยใช่ไหมฮะเครือข่ายของท่าน
ใช่ครับปลูกสวนทุเรียน
ค่ะ
ทำเกษตรท่านมาใช้ตัวปุ๋ยของเราใช้อาหาร
อ่า
ค่ะ
เสริมพืชของเราแล้วประทับใจแล้วกลายมาว่าวันนี้ท่านเป็นหัวเรือใหญ่ของเราที่จันทบุรี
ค่ะ ทางจันทบุรี
ใช่เลย
เราก็นอกจากจันทบุรีแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เรามีพัทยาใช่ไหม
ใช่โอ้โหนี่ไฮไลท์ที่ประทับใจสุด
ที่
ค่ะ
ที่เป็นเรือยอชต์
ๆใช่
ใช
สามสี่สิบคน
่ อือหือ
เฮ้ย สามสี่ร้อยคนนี่แหละ
สามสี่ห้าร้อยค่น
ใช
เรือยอชต์ลำใหญ่ๆกี่ลำ
ใช่
ไปกันจน
ไปแบบ
เจ้าของเขาตกใจอ่ะ
ค่ะ
ว่ามากันได้ขนาดนี้เลย
<laughs>
เหมา
ใช่
เหรอ
ทั้งโรงแรม
ใช่
ใช่ครับ
เขาหมดเลยเหมาเรือยอชต์หมดเลย
นั่นก็เป็นความ
ครับ
นะคะ
เป็นความประทับใจของพวกเราชาว พี เอ็น เค เนาะที่ประกาศความยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้นอกจากพัทยาแล้วเราก็ยังมีใต้อีก
ใช่ ค่ะ
อ่าไปภาค
ใช่
ใต้ก็มีอะไรระนอง
ใต้
ค่ะ
ใช่ไหมที่เราไปกันยกพลล่องเรือออกเรือไปดำน้ำดูปะการังก็มีกระบี่
ใช่
ใช
ครับ
นะที่เราไปแล้วก็กระบี่นี่ทะเลสวย
่
ครับ
มากๆนี่ยังคิดเลยอยากจะไปกระบี่อีกสักรอบหนึ่งนะเดี๋ยวก็อาจจะรอโปรรอบต่อต่อไปเชียร์ท่านประธานใหญ่ไว้ก่อน
ใช่ อ่า ค่ะ ที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งพาพี่น้องได้ไปลงเรือสำราญแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
อ๋อ
อ๋อในกรุงเทพเรานี้
ลืมไปแล้ว
กรุงเทพโอ้โห
ในกรุงเทพ
ไปเยอะมากจนลืมไปแล้ว
คือ เราทำให้พี่น้องเรารู้จักกรุงเทพอะ
เออ
นะคะ มากันทุกจังหวัดเลย
แต่วันนั้นเนี่ย พี เอ็น เค พากันไป สี่ห้าร้อย ชีวิตนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลเนาะเป็นเรื่องของความสุขนอกเหนือจากความสำเร็จที่ผู้ประสบความสำเร็จของเราตลอดระยะเจ็ดปีได้สร้างขึ้นมาแล้วก็น่าจะประจักษ์ให้กับทุกคนได้เห็นว่าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนไปเยอะมากๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ประธานก็ในนามผู้ก่อตั้งบริษัท พี เอ็น เค ก็ครบรอบปีที่เจ็ด ย่างสู่ปีที่แปดนี้ก็ขอให้พี่น้อง พี เอ็น เค Global ทุกๆท่าน แล้วก็ท่านผู้ชมรายการนะคะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย รวยเฮงๆกันทุกๆคนเลยค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันด้วยค่ะ
เคก็ขอให้บริษัท พี เอ็น เค Global แล้วก็พี่น้องนักธุรกิจ พี เอ็น เค รวมถึงพนักงานทุกคนนะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท
ค่ะ
พี เอ็น เค ทุกๆคนเลยรวมถึงท่านที่ดูรายการนี้อยู่ด้วยนะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองเติบโตไปพร้อมกับบริษัท
ใช่ ค่ะ ค่ะ
พี เอ็น เค เพราะว่า พี เอ็น เค เนี่ยเรามีนโยบายคุณธรรมนำธุรกิจ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะนำสิ่งดีๆไปสู่พี่น้องประชาชนทุกๆคนเลยครับ
ผมในนามนะครับประธานพญานาคาคลินิกนะครับแล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งอุดมการณ์กับท่านประธานดรรัชนีมหานิยมอยากจะอวยพรนะฮะให้ทุกท่านในปีนี้และปีต่อๆไปขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพบเจอแต่ความดีทุกประการสำเร็จสมหวังทุกประการแล้วก็อยากให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกันด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะ
่
พี เอ็น เค ของเราเนี่ยเรื่องสุขภาพของเรามาเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะฮะมีแต่ความสุขทุกวันคืนครับผม
ค่ะ แล้วก็ฝาก พี เอ็น เค ไว้ในดวงใจในหัวใจของพี่น้องประชาชนทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณคร
ครับผมขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
ับ
ครับ
ะ
นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้องค์กรนะครับบริษัท พี เอ็น เค Global จำกัดนำโดยท่านดรรัชนีมหานิยมนั้นประสบความสำเร็จในการประกอบหน้าที่ซึ่งองค์กรของท่านนั้นมีความขยันซื่อสัตย์อดทนแล้วก็รู้บุญคุณคนในการที่จะประกอบสัมมาชีพขายดีมีกำไรซื้อง่ายขายคล่องดำเนินชีวิตให้มีแต่ความโชคดีโชคดีโชคดีทั่วกันทุกท่านเทอญครับ
ครับเดี๋ยวเราไปสอบถามความรู้สึกของผู้ที่มาร่วมออกโรงทานกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เอาอะไรมาให้พี่น้องทานกันบ้างและจะรู้สึกอิ่มบุญกันมากน้อยแค่ไหนไปครับ
มาดูที่โรงทานแรกก่อนอันนี้เป็นโรงทานของใครครับ
อ่าอันนี้โรงทานของประธานชาญชัยกับท่านรองพรกตค่ะ
โอ้โหมีอะไรมาบ้างวันนี้
เอาวันนี้ของประธานชาญชัยก็จะเป็นน้ำนะคะน้ำเปล่าน้ำสีน้ำอารมณ์หลายๆอย่างค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับบูธนี้นะฮะเท่าที่เห็นข้างหน้านี้ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่อันนี้อะไรฮะเนี่ย
แกงแกงเปิดค่ะ
แกงเปิดนะฮะจากบูธของใครวันนี้
ผอ.ประจวบค่ะ
ผอ.ประจวบนะครับผมผอ.ประจวบนี้ก็เป็นผอ.ที่มาจากจังหวัด
โคราชค่ะ
อ่ายังไม่พอมีอะไรมาด้วยอีกฮะ
มีแกงเปิดแล้วก็มีหมี่โคราช
มีโคราชด้วย
ได้บุญมากเลย
โอ้โหอิ่มบุญไหมครับ
อิ่มบุญ
ปีหน้ามาอีกไหม
มาค่ะ
เห็นคนเยอะอย่างนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ปลื้มค่ะเพราะว่าเรารัก พี เอ็น เค อยู่แล้ว
โอ้โหขอบคุณมากครับท่านผู้จัดการอาวุโสรสลินนะครับผมกับขนมจีนน้ำยา
กะทิไก่
กะทิไก่จากที่ไหนนะ
อ่าท่าตะเกียบค่ะเชิงเทรา
โอ้โหหมดเยอะแล้วนี่
หมดไปเหลือเข่งสุดท้ายแล้วค่ะรอเบรกแป๊บนึง
เอามากี่เข่งครับ
มาสามเข่ง
สามเข่งเหลือเข่งเดียวโอ้โหคนเยอะไหม
เยอะมากค่ะเยอะ
อ่ะวันนี้ไหนก็ไหนๆตักให้ผมสักถ้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้
เนื้อไก่เน้นๆเลยท่านผู้ชม สุดยอดครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สวัสดีครับนี่ท่านผู้นำ เอ อี ซี เรา
ครับผม
เป็นไงครับวันนี้
โอ้วันนี้สนุกมากคนเราเยอะมากครับอาจารย์
ครับผม
แล้วก็เราได้มีขนมจีนมอญเข้ามา
ครับ
แล้วแล้วก็ มีขนมแล้วมีไอติมซึ่งเป็นพี่น้องชาวมอญเราเนี่ย
ครับ
นะได้ได้มาร่วมบุญด้วย
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นงานที่ใหญ่แล้วก็สนุกมากครับอาจารย์ครับ
อุ้ยอะไรเนี่ยมายืนอะไรกันข้างหลังเต็มเลย อะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นพี่น้อง
ชาว เอ อี ซี พี่น้องเมียนมาก็มี พี่น้องมอญก็มี
ครับหมดแล้วเหลือแต่อาหารว่างแล้ว อ๋อไม่ใช่เหรออันนี้เป็นขนมจีนนะฮะ อ๋อไม่ใช่ไอติมไอติม ท่านผู้ชมนี่ครับดูครับน่ากินมากนะครับวันนี้ครั้งแรกในชีวิตจะกินขนมจีนจากพี่น้อง เอ อี ซี นะครับ สุดยอดครับเรียกว่าอะไรครับอันนี้เรียกว่าอะไร
ไอติมพม่า
ไอติมพม่าไอติมพม่านะครับสีก็จะเป็นแบบโทนเหลืองๆนิดนึง อร่อยอร่อย เขาบอกว่ากินแค่คำเดียวเนี่ยอิ่มบุญมากๆเลยนะ อืมเธอก็เหมือนกินขนมชั้นอะแต่อร่อยครับ อร่อยอร่อย สุดยอดครับขอบคุณพี่น้อง เอ อี ซี ด้วยบ๊ายบาย ตอนนี้นะครับอยู่กับซุ้มเล็กๆ ซุ้มหนึ่งแต่เล็กๆ แบบไม่ธรรมดาเพราะในซุ้มใหญ่มากครับกับผลิตภัณฑ์ของเพชรนะคะสูตรหนึ่งและสูตรสองนี่คือผลผลิตของ พี เอ็น เค ครับผมโอ้โหวันนี้เอามา จำหน่ายหรือ
เอามาแจก
เอามาแจกเหรอโอ้โหปรบมือให้นะฮะ
จากจังหวัดตราดค่ะ
จากจังหวัดตราดนะครับสอบถามนิดนึง
ค่ะ
อ่าวันนี้เจ้าของโรงทานนี่คือใครครับ
อ่าพิลาวันรูปงามค่ะ
พิลาวันรูปงามนะครับเอามาเยอะไหม
เอเย่นจังหวัดตราดค่ะเอามาร้อยกิโลค่ะวันนี้
โอ้แจกร้อยกิโลโอ้แล้วกิโลตั้งกี่บาทตอนนี้
แจกร้อยกิโล ตอนนี้กิโลละสามสิบห้าบาทหน้าสวน
กิโลละสามสิบห้าร้อยกิโลสามพันกว่าบาทเลยนะ
สามพันกว่าบาทค่ะ
โอ้โหสาธุอนุโมทนาบุญครับขอให้ได้บุญนะครับวันนี้อิ่มบุญไหม
อิ่มมากเลยค่ะไม่ไม่ค่อยได้กินนะคะแต่ว่าอิ่มอ่ะอิ่ม
อ่าเห็นพี่น้องมาเยอะไหมวันนี้
เยอะมากเลยค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ
ภูมิใจมากดีใจด้วยค่ะแล้วก็วัด
เราได้เป็นส่วนหนึ่งของ พี เอ็น เค
ใช่ค่ะวันนี้ก็ทีมทีมจังหวัดตราดก็มาตู้หนึ่งกับอีกกระบะหนึ่งค่ะ
ครับโอ้โหสุดยอดครับอนุโมทนาบุญนะครับขอชิมสักลูกได้ไหมเนี่ย
ก็ ค่ะ ได้เลยค่ะ
แกะให้สักลูกได้ไหมฮะ เงาะจากสวนนะครับวันนี้เอามาร้อยกิโลนะฮะไม่น้อยเลยชิมกัน สุดยอดอร่อยครับ
อันนี้ของฝากจากจังหวัดตราดค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับ
เงาะเงาะพี เอ็น เค นะคะ
อันนี้เดี๋ยวฝากไปให้อาจารย์บดินทร์ดุกกับท่านประธานนะครับผม
ของท่านประธานมีอีกแล้ว
อันนี้อ๋อของท่านประธานมีแล้วของท่านประธานมีแล้วอันนี้แปลว่าเสร็จเรานะฮะ อ่ะขอบคุณมากๆนะครับขอให้รวยๆรวยๆนะครับผมขอบคุณครับที่แน่ขโมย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 กลับบ้าน ขอบอกนะเฮียสุภชัยนะมาทุกปี
ทุกปีครับไม่ขาด
ทำทุกปี
ครับผม
บุญเยอะมาก
ยิ่งทำยิ่งแข็งแรงยิ่งหล่อขึ้นครับผม
โอ้โห ปรบมือหน่อยนะปรบมือหน่อยอันนี้ผมชิมหน่อยได้ไหม อากาศนะ ช่วงเที่ยงๆแบบเนี้ยกินแบบร้อนๆเย็นๆอย่างเงี้ยหวานๆเงี้ยนะครับสุดยอดครับอร่อยครับโอ้โหท่านผู้ชมอันนี้หมูเหลืองครับหมูเหลืองใช่ไหม
จ้าหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะจ้า
เขาเรียกว่าอะไรครับ อันนี้จากซุ้มของใครครับ
อ๋อพรพิมลบางจริงหมอสงบบางจริงจ้า
โอ้โหเอามากี่ไม้วันนี้
สองพันไม้จ้า
สองพันไม้
จ้า
ดูแววแล้วพอไหมเนี่ย
โอ้ยไม่พอเลยค่ะ
ไม่พอคนมาเยอะไหมวันนี้ครับ
เยอะมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างมา
สนุกปลื้มใจ
ครับผม
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเอามามากกว่านี้เหมามาแล้วทั้งตลาด
โอ้ยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยติดสินบนไว้ก่อนแล้วนะฮะ
ใช่ใช่คนที่ทำเนี่ยหลานชายหมูมังกรเขาอย่างดีเลย
ครับ โอ้โหแต่วันนี้ทำขายอยู่
ใครสนใจ ใช่ทำขาย
ขายอยู่ไม้เท่าไหร่เนี่ย
ขายอยู่ไหมเท่าไหร่คุณหลาน
ไม้ละหกบาทเอามาสองพันไม้
มีแต่เนื้อเนื้อ
หมื่นสองเลยเหรอ
จ้า
โอ้โหวันนี้ทุ่มทุนหมื่นสองปรบมือครับ
จ้า
โอ้ได้บุญอนุโมทนาบุญครับอนุโมทนาบุญ
ของดี ของดีต้องมาที่นี่ที่นี่มีแต่ของดีๆไม่มีอะไรจะดีเท่า
โอ้
พี เอ็น เค
โอ้โหเย้
Global แข็งแรงมากเลยกินสมุนไพร
สุดยอด
สมุนไพร พี เอ็น เค
หลังจากที่ทานอาหารอร่อยๆจากโรงทานแล้วเดี๋ยวเราก็ไปคุยกับสมาชิกนะครับที่เป็นนักธุรกิจอิสระนะครับของบริษัท พี เอ็น เค ที่ประสบความสำเร็จแล้วเขามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการทำธุรกิจที่บริษัทนี้ครับ
วันนี้โอ้โหทั้งอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มที่สุดคืออิ่มเงินอิ่มทองนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านที่กำลังดูตอนนี้ว่าโอกาสของท่านน่ะระยะเวลาที่ผ่านมาแล้ว พี เอ็น เค ของเรามีเขาเรียกว่ามีสิ่งที่ดีระยะเวลา เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันการันตีให้เห็นว่าโครงการของเราทั้งสุขภาพดีมีรายได้ปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีก็อยากให้พวกเราก้าวเข้ามานะครับ
ครบรอบ เจ็ด ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด ดิฉันนะคะศิกรชัยพาเจริญก็ขออวยพรนะคะให้ พี เอ็น เค Global ของเรามียอดขายหมื่นล้านแล้วก็รวยรวยปังๆด้วยค่ะ
ก็ขออวยพรให้บริษัท พี เอ็น เค และรวมถึงท่านประธานดรรัชนีมหานิยมและท่านพี่น้องเจ้าของธุรกิจ พี เอ็น เค ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญและก็ปังๆรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปครับอีกเหมือนเลขแปด Infinity รวยแบบไม่มีที่สิ้นสุดครับ สวัสดีครับ
ขออวยพรบริษัท พี เอ็น เค ของเราให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ พี เอ็น เค สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณท่านดรรัชนีมหานิยมจริงๆเลยที่มีโครงการดีๆให้พวกเราค่ะแล้วก็พี่น้องของพวกเราที่มากันวันนี้ค่ะประทับใจมากๆเลยที่ท่านได้จัดงานขึ้นวันนี้ค่ะก็ขอขอบคุณท่านดรรัชนีมากๆเลยค่ะ
อ่านะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในของบริษัท พี เอ็น เค นะครับที่ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด นะครับก็มีพี่น้องนะครับผู้อ่า ที่สนใจนะครับในผลิตภัณฑ์แล้วก็ในธุรกิจนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับลองไปดูบรรยากาศข้างในไหม
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องโรงทานของเราด้วยนะคะ เนาะโอ้โหคุณผู้ชมเขาบอกว่าวันนี้อาหารเยอะไหมพี่น้อง เยอะไหมคะ ตั้งจิตตั้งใจทำโรงทานในวันนี้ก็ขอให้ ขอบคุณมากๆแล้วขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการคิดสิ่งใดขอสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการด้วยเทอญค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไ
ครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศของงานในวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวของบริษัท พี เอ็น เค Global ทั้งหมดและแน่นอนนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก็ต้องมีคำถามท้ายรายการเพื่อจะแจกของรางวัลนะครับวันนี้ผมแจกเองเลยนะครับก็จะเป็นกาโน่หนึ่งรางวัลคือเห็ดชงนะครับแล้วก็กาแฟหนึ่งรางวัลนะครับรวมทั้งพระจากท่านเจ้าอาวาสวัดหน้าพระเมรุนะครับอีกสามรางวัลนะครับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่าบริษัท พี เอ็น เค Global ก้าวเข้าสู่ปีที่เท่าไหร่ครับข้อหนึ่งครับปีที่แปดข้อสองครับ สามปีครับทวนคำถามอีกรอบนะครับบริษัท พี เอ็น เค Global นะครับก้าวเข้าสู่ปีที่เท่าไหร่นะครับข้อหนึ่ง แปดปีครับข้อสอง สามปีครับส่งคำตอบมาที่หน้าจอนี้นะครับทาง Facebook สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับโอเควันนี้หมดเวลาไปแล้วนะครับผมบดินทร์ดุกนะครับและดรรัชนีมหานิยมซึ่งเบี้ยวงานวันนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกับรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์ทุกวันอังคารเวลา ห้าโมงครึ่งทางททบห้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ